ยิ้มแล้วใช่ไหมคะน้องตูสวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนวันเสาร์ค่ะ วันที่อากาศ มีฝนตกโปรยพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้นะคะหิมะจะตกนะคะ แต่ก็รอแล้วรอเล่าก็ไม่ตกค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคน ไปกินส้มตำค่ะ ไปกินส้มตำที่บ้านของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศในเมืองที่อยู่นะคะทุก
Laitetaan.
Mitä?
คนนะคะ
Kato isä.
บรรยากาศในเมืองที่อยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาอีกยี่สิบนาทีค่ะทุกคน
Niin, no siinä on tähti, siinä on jouluvalo.
เนี่ยค่ะ เออพ่อไปไหนอะ
Sitä tuo.
ตั้งกระตะอ๋อเติมน้ำมันก่อนนะคะทุกคน
Tapatan ton. Tosi kylmä tää
อ๋อบ่นแล้วนะคะ
Hanskat.
อืม เขาก็จะเติมน้ำมันเองนะคะ นู่นค่ะทุกคนอุ๊ยเราไม่ได้ลงไปถ่ายให้ดูนะคะเนาะ ก็ตรงนี้ค่ะ ตามภาพที่เพื่อนๆเห็นก็คือจะไปกด เสียบบัตรค่ะทุกคนเสียบบัตรจ่ายตังเองนะคะเติมน้ำมันเอง นะคะ เนี่ยเขาก็จะเติมเอง อุณหภูมิอยู่ที่ศูนย์องศานะคะ ศูนย์องศาดูจาก เนี่ยค่ะ ศูนย์องศาเนาะ
Mm,
ศูนย์องศาเซลเซียส ก็ถือว่าโอเคค่ะทุกคนอากาศกำลังดีถือว่าไม่หนาวมากสำหรับคนที่นี่นะคะถือ
Mainos tässä tolpassa näkyy.
อ๋อ ก็ เมื่อกี้แฟนบอกว่ามีการโฆษณานะคะว่า สำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะคะครอบครัวไหนที่ต้องการให้ โยลุปุกิแปลว่าอะไรอะซานตาคลอสนะคะมาร่วม แจกของขวัญให้เด็กๆถึงประตูบ้านนะคะเราก็สามารถใช้บริการเขาได้นะคะแต่ไม่รู้ว่าค่าบริการกี่บาทกี่บาทคุณมิตามักษะ
En mä tiedä, ei siinä ollut hintaa.
เดี๋ยว แฟนบอกว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่เคยใช้บริการนะคะแล้วก็ไม่ได้ติดป้าย
Äiti kato, kohta on tosi liukasta.
บริการ มิกซิ
Sataa vettä ja on nollassa, se varmasti jäätyy kaikki.
ออน เดี๋ยวทุกคนฝนเริ่มโปรยปลายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศสองข้างทาง สักอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ฝั่งนี้มีหิมะ เราขับมาได้สักพักหนึ่งนะคะประมาณ สิบกิโลนะคะ ก็จะมีหิมะสีขาวๆเริ่มฝั่งนี้หิมะตกนะคะแสดงว่าเมื่อเช้าหิมะตก แต่ฝั่งทางบ้านเราหิมะไม่ตกค่ะทุกคน
Minulta.
เรา กำลังจะถึงแล้วค่ะทุกคนประมาณสองกิโล
Pian on. Oho.
อ๋อวะโร
Onkin kova liikenne.
อืม
Mihin tämä oikein?
เรา คนตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วนะคะกำลังจะถึงเนี่ยค่ะ
Se oli väsyttääkö?
คน ก็จะเห็น นู่นนะคะบรรยากาศข้างนอกรถนะคะตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะแต่ก็ไม่เยอะนะคะหิมะ เพราะว่าสักพักหนึ่งนะคะเมื่อฝนตกมาแล้วอุณหภูมิสูงขึ้นมันก็จะละลายค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนอีกประมาณร้อยเมตรนะคะบ้านก็จะอยู่ใน ใน ในทุ่งนาค่ะทุกคนในพื้นที่ตรงนี้ค่ะถ้าบ้านบ้านเราเนาะอยู่ในสวนเลยค่ะ ก็ ค่อนข้างเงียบสงบนะคะได้บรรยากาศ จริงๆนะคะ
Joo, kato aina. Iso.
สวัสดีสวัสดีบอกตอนนี้อยู่บ้านใครอยู่บ้านป้านุช หืม
อืมน้ำน้ำน้ำ
อืม ผมมันยาวแล้วอะเนี่ยเนี่ยดู
อืม ผมเริ่มพ้น
เออเริ่มเป็นเป็นบ๊อบแล้วอะเริ่มเป็นบ๊อบแล้ว นะคะ
เล็กเล็กมาก
เนี่ย
นี่สับจนแบบแกนในก็สับไม่หมด
น้องเมย์ <laughs> ยิ้มแล้วใช่ไหมคะน้องตูยิ้มแล้วเนาะอืม โอ้เราครกมาด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เสบียงมาแล้วนะคะทุกคน น้อย อืมครกสวยค่ะครกสวยเพื่อนเอามาจาก หอบมาจากเมืองไทยกี่บาทนะ
เออสองร้อย
สองร้อยเอง
สองร้อยกว่าบาท
อืม เนี่ยค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ตั้ง น้อย ทุกคนรีวิวปลาร้าก่อนนะคะวันนี้เราจะใช้ปลาร้าแม่ประเอ้ย
นางฟ้า
นางฟ้ากับแม่ประนอมคู่กันนะคะทุกคนใส่แม่ประนอมสักนิดนึง
เดี๋ยวพี่เล็ก
เออนิดเดียวนะคะ
เนี่ยมันเป็นพริกบ้านเราอันเนี้ย
เออใช่ใช่แต่อันนี้เขาเพิ่งเขามีมาขาย ทุกคนพริก แต่ของของนี้ก็มีอยู่บ้านอยู่
แบบนี้
อืมเนี่ย
มันเหมือนกัน
เป็นยังไงมันเป็น
มาเริ่มเลยนะ
แจ็คหน่อยนะคะ กลิ่นพริกแบบ
หอม
ไม่หอมค่ะ <laughs> ไม่ถนัดปลาร้าตัวนี้
หอมพริก ตำเองจะใส่ แม่ประนอมเท่าไหร่ก็ตำไปเลยนะ
อืม อืม ทำไมมันคนละกลิ่นกับที่บ้านเรา
ระวังกระเด็นเสียลูก
อืม
ผัวมึงมาแล้วผัวมึงมาแล้ว
มา นี่มีดใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> นี่มีดใช่ไหม
คมสุดมีแค่นี้ละค่ะ
เออ <laughs>
เดี๋ยวเอาอันตัดขนมปังมาให้ดีไหม
อืม <laughs> ใช่ เนี่ย
Tuo oli kato Tero ajaa traktorilla.
อืมหมดแล้วแหละเนาะ
เฮ้ยไปเปิดไฟให้ผัวมึงก่อน
โยชิราเมเน ได้แล้วค่ะทุกคนได้ที่แล้ว เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อืม มาค่ะทุกคนสีไม่ค่อยจัดนะคะแต่รสชาติอร่อยค่ะ
เส้นกูสุกยังไม่รู้แหละ
ดูดูดูยาคาลากู
Mä nyt tiedän jo, miksi vatsa sattuu.
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ สภาพอากาศตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกากับอีกสิบนาทีซึ่งเป็นเวลาสี่โมงเย็นเท่านั้นนะคะทุกคนแต่ที่ฟินแลนด์ตอนนี้ก็คือ ฟ้ามืดแล้วค่ะทุกคน ฟ้าจะมืดตั้งแต่บ่ายสาม บ่ายสามครึ่งเนาะ บ่ายสามครึ่งนี้ก็เริ่มสลัวสลัวแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็มีหมอก
Äiti kato, kello on neljä.
จ้ะเอ่อ พอน้องตูบอกว่าดูเวลาตอนนี้แค่สี่โมงเย็น
Ihan pimeä.
นะสี่โมงกับอีกสิบนาทีนะคะแต่ มืดมากๆแล้วก็จะมีหมอกซึ่งทุกคนจะเห็นแสงไฟตรงนั้นก็จะมีรถสวนมานะคะ ขับเร็วมากโตซิโนเปียสติอายะ
Joo.
อืม
Tosi kova.
อืมกบอ่ะ
Fast.
โอ้ยสี่โมงเย็นค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะ อุ้ยเห็นแต่ตูดไฟแดงๆ <laughs> แล้วก็ในเวลาช่วงเช้านะคะก็จะพระอาทิตย์ก็จะขึ้นนู่นแหละค่ะทุกคน แปดโมงเก้าโมงนะคะถึงจะสว่างช่วงเย็นก็ สามโมงเย็นนะคะบ่ายสามบ่ายสี่ก็จะมืดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไป นู่นแหละค่ะหลายเดือนเลย พระอาทิตย์ก็จะไม่เคยเห็น ในช่วงฤดูหนาวเลยนะคะเว้นแต่วันไหนที่จะอากาศดีจริงๆนะคะทุกคนถึงจะได้เห็นแสงอาทิตย์ คนที่นี่ก็เลยเลือกที่จะ ทานวิตามินกันนะคะวิตามินดี ทุกวันนะคะ สภาพอากาศแบบนี้นะคะก็จะทำให้ คนไทยนะคะหลายๆคนหรือสาวไทยนะคะที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่ ต่างประเทศนะคะ แล้วเจอสภาพอากาศที่หนาว บวกกับ สภาพอากาศที่เราไม่ค่อยได้เจอแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะทำให้เรากลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ เป็นโรคเหงาคิดถึงบ้านบ้างคิดถึงเพื่อนคิดถึงอาหารไทยบ้างนะคะ พูดภาษาบ้านเขายังไม่ได้บ้างนะคะ หลายๆอย่างกดดันบ้างก็จะทำให้เรา เป็นโรคเครียดนั่นเองค่ะทุกคน ฉะนั้นวันนี้ก็เลยแวะมาหาเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะมากินส้มตำนะคะเมาท์มอยกันสักหน่อยนะคะ เพื่อ ให้เข้ากับบรรยากาศ <laughs> ต่อต้านกับบรรยากาศที่หนาวแล้วก็ไม่มีแสงแดดนั่นเองค่ะทุกคน
Traktori!
มอโร
Katso nyt, tie on ihan märkä, ei ole, ei ole jäätynyt, on nollassa.
ออน เรายังขับรถกันต่ออีก สิบสองกิโลค่ะทุก
Mutta jos nyt illalla jäätyy tie, niin kyllä on liukas.
คน เนี่ยค่ะสิบสองกิโลเพื่อที่จะไปบ้านของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เดินทางกลับถึงบ้านก็มืดเลยค่ะทุกคน เวลาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบหกนาฬิกาอีก สามสิบ นาทีนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรา Timo Roosa ไทยฟิน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ